อ่ามาต่อกันอีกหนึ่ง action นะครับ action นี้นะครับ action ที่สนุกสนานมากนะครับ คือ action ใช้เอฟเฟกของ การ์ด plan ที่แปะอยู่ กับสิ่งก่อสร้างนะครับ กับสิ่งปลูกสร้างอ่านะครับ การใช้หนึ่งเอฟเฟกก็คือหนึ่ง action เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถใช้เอฟเฟกได้ สอง ครั้ง ถูกไหมฮะ เพราะว่ามีสอง action เนาะ เอฟเฟก เมื่อใช้ไปแล้วหนึ่ง action ก็สามารถใช้ได้อีกหนึ่ง action เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติผมอยากใช้เอฟเฟกของ อ่า plan ใบนี้นะครับ ผมก็สามารถใช้ได้ สอง ครั้งต่อ turn นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น นี่ครับเก็บค่าเช่าอ่าผมใช้ action นะครับกับเอฟเฟกนี้ ทอยลูกเต๋าสองลูก ถ้าผลรวมได้สอง สิบหก ได้เงิน สาม เหรียญจากกองกลางอ่า ผมก็เลยจะมาทอยเต๋า นะครับ ปึ๊บอ่าได้หกเพราะฉะนั้นผมได้สามเหรียญจากกองกลางแต่กองกลางมีแค่สองผมก็จะได้แค่สองเหรียญเหมือนเดิมครับกติกาเดิม นะครับ ถ้าผมสมมติว่าผมมีสาม ปึ๊บผมก็จะได้สาม ใช้ไปแล้วหนึ่ง action คราวนี้ครับ สมมุตินะผมมีเหลือไว้อีกสามอ่าสมมติผมเหลือไว้อีกสาม ก็ใช้อีกหนึ่ง action นะครับทอยอีกรอบอ๋อได้เงินเยอะดีทอยบ่อย อ้าวได้ห้าครับได้ห้าได้ห้าก็แสดงว่า ทำ action นี้เอฟเฟกนี้ไม่สำเร็จนะครับ ผมก็จะเสีย action ไปฟรีๆเลยครับอ่านะครับ นี่คือความสนุกของเกมอีกรูปแบบหนึ่งคือการใช้เอฟเฟกของการ์ดนะครับ โดยที่คุณต้องเสียหนึ่ง action ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะครับ